หลังจากที่พระยาวิชัยเยนสิ้นบุญไปทุกคนอยากรู้กันไหมครับว่าชะตาชีวิตของแหม่มตองกีมาต้องลงเอยอย่างไรภายใต้ยุคสมัยของพระเพทราชา พระเจ้าเสือและก็พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระมาฟังกันได้ในคลิปนี้เลยครับหากใครจำช่วงในท้ายของละครบุพเพสันนิวาสกันได้นะครับหลังจากที่ออกพระเพทราชาสามารถกุมอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างเบ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยช่วงนั้นนะครับพระยาวิชัยเยนได้ถูกนำตัวไปประหารชีวิตอันเป็นเหตุให้ชะตาชีวิตของหญิงสูงศักดิ์อย่างมารีกีมาผู้เป็นเอกภรรยาเนี่ยต้องจบสิ้นลงด้วยเช่นเดียวกันครับแต่คำถามของเรามีอยู่ว่าหลังจากที่ฟอลคอนนะครับได้สิ้นบุญไปแล้วเนี่ยชีวิตของคุณหญิงฟอลคอนนั้นลำบากมากขนาดไหนมาเริ่มกันที่บันทึกของบาทหลวงอาตุสเดลียอนกันเลยครับโดยบาทหลวงท่านนี้ได้บรรยายเอาไว้ว่าหลวงได้ทำการเรียกคืนตราประจำตำแหน่งของฟอลคอนไปจากนั้นนะครับก็มีการริบอาวุธเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทรัพย์สินสลึงคารรวมถึงเอกสารของทางราชการไปจนหมดจนสิ้นพร้อมกันนั้นนะครับก็มีการตอกตะปูตีตาปิดตายบ้านช่องห้องหับของนางเสียทั้งหมดเลยจากนั้นบาทหลวงเดอะแบสนะครับยังได้เล่าเอาไว้ในบันทึกของเขาอีกว่าสุภาพสตรีผู้น่าสงสารคนนั้นเนี่ยถูกจับโยนเข้าไปขังเอาไว้ในโรงม้าอันคลุมไปด้วยกลิ่นเหม็นและสิ่งปฏิกูลต่างๆเป็นเวลานานกว่าสองปีไม่มีทรัพย์สินมีค่าติดตัวไปเลยมีเพียงแค่แผ่นฟากเอาไว้ปูรองนอนเท่านั้นส่วนบันทึกของคุณหมอแกมเฟอร์ที่เข้ามายังกรุงศรีอยุธยาในปีพศสองพันสองร้อยสามสิบสามนะครับได้เล่าเรื่องราวเอาไว้อีกว่าอดีตคุณหญิงฟอลคอนและจอร์จบุตรชายเนี่ยต้องออกไปเร่ร่อนขอทานหาอะไรกินในทุกๆวันพระเนื่องจากว่าคนรู้จักเนี่ยก็ไม่กล้ายื่นมือมาให้การช่วยเหลือเพราะกลัวว่าจะมีภัยไปถึงตัวของพวกเขาได้และหลังจากที่นางตองกีมาได้พ้นโทษออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับมันก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่ากรมพระราชวังบวรเนี่ยรู้สึกชอบใจในนางผู้หญิงคนนี้มากนักถึงขั้นที่อยากได้นางแหม่มคนนี้เนี่ยมาเป็นนางสนมของตัวเองเลยซึ่งแน่นอนครับว่านางแหม่มตองกีมาได้ทำการปฏิเสธไปและนั่นแหละครับได้กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้กรมพระราชวังบวรที่เคยคลั่งรักในผู้หญิงคนนี้เนี่ยรู้สึกอาฆาตและเกลียดผู้หญิงคนนี้ไปเลยแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับชีวิตของนางแหม่มตองกีมาก็เริ่มดีขึ้นหลังจากที่ขุนหลวงพระเพทราชานะครับได้รับนางกลับเข้ามาในวังในฐานะข้าราชสำนักประจำห้องพระเครื่องต้นครับโดยประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์จากจดหมายที่นางได้เขียนโต้ตอบไปหาบิชอปที่ประจำการอยู่ที่ประเทศจีนนะครับมันได้มีข้อความที่ปรากฏว่าตัวนางเองนะครับไม่ได้รู้สึกยินดีปรีดาและก็พอใจในตำแหน่งท้าวทองกีบม้าของตัวเองสักเท่าไหร่เลยและข้อความตัดพ้อของท้าวทองกีบม้าในจดหมายฉบับนั้นนะครับถูกเขียนเอาไว้ว่าต้องทำงานถวายตรากตรำด้วยความเหนื่อยยากและระกำช้ำใจมืดมนอนธการไปด้วยความทุกข์ยากตั้งหน้าแต่จะคอยว่าเมื่อใดพระเจ้าจะโปรดให้ได้รับแสงสว่างตอนกลางคืนก็ไม่มีที่นอนที่พิเศษแต่อย่างใดคงแอบนอนพักที่มุมห้องเครื่องต้นบนดินที่ชื้นต้องคอยระวังรักษาเฝ้าห้องเครื่องต้นนั้นสรุปก็คือชีวิตของนางแหม่มตองกีมานะครับจากหญิงสูงศักดิ์ที่มีผู้คนนับหน้าถือตาหลังจากที่สามีของตัวเองสิ้นบุญไปนะครับชีวิตของนางและลูกชายเนี่ยก็ต้องประสบแต่ความอัปยศอดสูมิหนำซ้ำนะครับหลังจากที่พ้นโทษออกมาเนี่ยก็ใช่ว่าจะมีชีวิตที่สุขสบายหากแต่ต้องไปทำงานหนักเป็นนางข้าหลวงในวังจนกระทั่งตัวเองเนี่ยแก่เลยครับซึ่งช่วงในท้ายของชีวิตนะครับแหม่มตองกีมาได้ลาราชการออกมาจากวังและกลับออกมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับลูกสะใภ้จนกระทั่งเธอนะครับได้ถึงแก่กรรมในช่วงปีพศสองพันสองร้อยหกสิบห้าสิริอายุรวมประมาณ หกสิบสามถึงหกสิบสี่ ปีเห็นจะได้ครับ